เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา นายยุทธนา หยิมการุณ อธิบดีกรมธนารักษ์ พร้อมคณะผู้บริหารกรมธนารักษ์ ลงพื้นที่เทศบาลเมืองนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อแจกสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุ ตามนโยบายเรื่องลดความเหลื่อมล้ำของสังคม ด้านที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน ภายใต้โครงการธนารักษ์ประชารัฐ โดยมีนายชัยวัฒน์ จุนถิรพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์มาร่วมมอบสัญญาเช่าและร่วมเป็นสักขีพยาน
อธิบดีกรมธนารักษ์ได้มาสร้างความมั่นคงมั่งคั่งนะครับในเรื่องที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่บริการความร่วมมือให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จและส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจในภาพรวมเกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาตินะครับ
สำหรับการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุดังกล่าว จะเป็นการให้สิทธิการเช่าเพื่อที่อยู่อาศัยและประกอบการเกษตรให้แก่ราษฎรที่เข้าครอบครองที่ราชพัสดุโดยไม่ได้รับอนุญาตและอยู่ก่อนวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และไม่ได้โต้แย้งสิทธิ์
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมธนารักษ์ได้กำหนดเป้าหมายการดำเนินการโครงการธนารักษ์ประชารัฐ ทั่วประเทศ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ราย เพื่อให้ประชาชนนะครับได้มีที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินนะครับ อันเป็นการสร้างความมั่นคง เพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชน และสนองนโยบายการบริหารทรัพย์สินของประเทศ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของสังคม
อธิบดีกรมธนารักษ์กล่าวว่าการออกเอกสารรับรองสิทธิ์ให้กับชาวบ้านถือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นต่อความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน จากที่เคยครอบครองที่ราชพัสดุโดยมิชอบ นำมาเข้าระบบอย่างถูกต้องตามกฎหมายเพื่อเป็นการยกระดับเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นและไม่เสียโอกาสการรับความช่วยเหลือและสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐ จากผลกระทบจากภัยธรรมชาติจนเกิดความเสียหายในที่ทำกิน
สัญญาเช่าเนี่ยจะเป็นบ่งบอกถึงว่าพวกเราจะอยู่กันอย่างมีศักดิ์และศรี นะครับ มีสัญญาถูกต้อง สัญญาเหล่านี้ เช่าได้ นะครับ ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี แล้วก็ต่อเนื่อง ท่านสามารถโอนสิทธิ์ให้กับทายาทได้อะไรได้นะครับ ก็อยากจะให้ รักษาที่อันนี้ไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่ารัฐบาลนะครับ ก็เปิดโอกาสให้คนที่อยู่ก่อนปี สี่หก เนี่ยได้ มีที่อยู่อาศัยแล้วก็มีที่ทำกินนะครับ เมื่อท่านได้รับสัญญาแล้วเนี่ยนะครับ ที่อยู่อาศัยเนี่ย ถ้าพวกเราต้องการที่จะปรับปรุง นะครับ ก็ไป ขอกู้จากแบงก์รัฐได้นะครับในการปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมนะครับหรือทางด้านการเกษตรนะครับก็สามารถไปติดต่อได้เช่นเดียวกันเพื่อมาเป็นทุนนะครับ ให้กับ เราจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับส่วนนโยบายต่างๆที่รัฐบาลมีลงมานะครับพวกท่านฐานะ มีการเช่าถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยท่านก็ได้สิทธิ์นะครับไม่ว่าจะภัยแล้งน้ำท่วม หรือสินค้าเกษตรตกต่ำอะไรก็แล้วแต่พวกนี้ท่านได้สิทธิ์หมดนะครับ
การจัดกิจกรรมมอบสัญญาเช่าที่ดินให้กับชาวบ้านในครั้งนี้ ถือเป็นการสร้างความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน ทั้งยังเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชน ภายใต้นโยบายรัฐบาล ยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม โดยมีเป้าหมายสร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำในทุกมิติของประชาชนผู้ถือครองที่ราชพัสดุ
ไม่สบายใจเพราะกังวลกลัวเอ๊ะเราอยู่ที่ราชพัสดุเราจะล้ำที่ราชพัสดุเขาที่หลวงที่รัฐเขาไม่ให้เราอยู่กลัวตรงนี้มากนะคะ
มอบสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุ นะครับตามนโยบายรัฐบาลเรื่องลดความเหลื่อมล้ำของสังคม เช่าที่อยู่อาศัยและที่ทำกินภายใต้โครง
ณวันนี้ก็ได้รับ เอกสารจากท่านอธิบดีก็เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากเป็นการยืนยันว่าเออเรา ได้อยู่ตรงนี้ อย่างมั่นคงนะคะอย่างมั่นใจและมั่นคงว่า รุ่นลูกรุ่นหลานเราอยู่ต่อไปก็สบายใจ
รอ โครงการตัวนี้มานานแล้วอยากจะขอบคุณนะครับ รัฐบาลนะครับท่านพลเอกประยุทธ์ ที่มีโครงการนะครับ ประชารัฐโดยที่ท่านไม่ได้คิด ค่าธรรมเนียมย้อนหลังนะครับและขอบคุณเจ้าหน้าที่ธนารักษ์นะครับ ที่ดูแลเป็นอย่างดีครับผม โอ้ยินดีมาก น้ำตาจะไหล <laughs> เพราะว่าเรารอมานานครับเรารอมานานครับผม
สำหรับกิจกรรมการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุของจังหวัดบุรีรัมย์ในวันนี้ได้นำที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียน สบร สี่แปดหนึ่ง ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ นำมาจัดให้ผู้ครอบครองเช่าที่ราชพัสดุจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย แบ่งเป็นเพื่อที่อยู่อาศัยจำนวน หกสิบแปด ราย ในอัตราค่าเช่า สี่สิบ สตางค์ ถึง เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อตารางวาต่อเดือน เพื่อประกอบการเกษตรจำนวน ห้าสิบแปด ราย ในอัตราค่าเช่า สองร้อย บาทต่อไร่ต่อปี และที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่ สร หกสองสี่ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ นำมาจัดให้ผู้ครอบครองเช่าที่ราชพัสดุเพื่อที่อยู่อาศัยจำนวน ยี่สิบ ราย ในอัตราค่าเช่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า บาทต่อตารางวาต่อเดือน ขณะเดียวกันหลังมอบสัญญาเช่าให้กับชาวบ้านแล้ว อธิบดีกรมธนารักษ์ได้เดินเยี่ยมชมโครงการเปลี่ยนชุมชนเป็นห้องประชุมในที่ราชพัสดุตามแนวทางขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืนของทางภาครัฐ โดยมีชาวบ้านได้นำสินค้าซึ่งเป็นสินค้าผลิตเองมาจัดจำหน่ายภายในสถานที่จัดกิจกรรม ควบคู่กับการแจกสัญญาเช่าไปด้วย ถือเป็นการสร้างรายได้ไปอีกหนึ่งช่องทางให้กับชาวบ้าน